ปลูกกะหล่ำปลี Season สาม อี พี หนึ่ง ว่าด้วยเรื่องของดินปลูกค่ะ พี่แพรปลูกกะหล่ำปลีกินเองในบ้านที่กรุงเทพเนี่ยนะคะ ปีนี้เป็นปีที่สามแล้วค่ะ สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องเตรียมให้ดีนะคะ ก็คือเรื่องของการเตรียมดิน เพราะฉะนั้น อี พี หนึ่ง ก็จะพูดถึงเรื่องของการเตรียมดินค่ะ ดินที่เราจะใช้ปลูกกะหล่ำปลีนะคะ เราเลือกได้ค่ะ สองแบบ แบบที่หนึ่งเพื่อนๆเลือกดินที่เขาปรุงมาให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พี่แพรใส่ไว้ในตะกร้าเหลืองข้างล่างนี้นะคะ ก็ใครสะดวกแบบนี้ก็ซื้อไปแล้วก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องไม่ต้องปรุงนะคะ ทางเลือกที่สองก็คือเราจะใช้ดินจากร้านขายต้นไม้นะคะ ที่เขาขาย หกถุงร้อยหรือถุงละยี่สิบบาทแบบนี้ ดินประเภทแบบนี้เราจะต้องเอามาปรุงเพิ่มค่ะ ซึ่งส่วนผสมก็พี่แพรก็ใช้ง่ายๆเลย ไม่ว่าจะปลูกอะไรก็ใช้สูตรเดียวกันหมดเลยนะคะ ดินขุยมะพร้าวแกลบดำ แล้วก็มูลวัวอย่างละหนึ่งส่วนนะคะ ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ราดรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง บ่มไว้หนึ่งเดือนนะคะ เพื่อให้เขาย่อยสลายดีเรียบร้อยแล้วก็เอามาใช้ ถ้าเรารีบนะคะ อย่างน้อยก็สิบห้าวัน แต่สิบห้าวันแล้วเนี่ยก็เอามือซุกลงไปในกองดินนิดนึงนะคะ ว่ายังร้อนอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ร้อนแล้วก็แสดงว่าเอามาใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้ายังร้อนอยู่ก็ต้องรอก่อน ถ้าเราไม่ปรุงดินแบบนี้นะคะ ปลูกต้นไม้ ปลูกผักอะไรใดๆ ก็จะไม่โตเลยค่ะ ก่อนจะไปดูแลผักอย่าลืมรักผิวตัวเองด้วย พี่แพรใช้ซุปเปอร์ซีซีรั่ม เติมเต็มวิตามินซีให้ผิวชุ่มชื่น อัพผิวออร่า ฟื้นบำรุงผิวและผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ซีรั่มขวดนี้ถูกใจพี่แพรมากค่ะ ใครรอได้ก็ใช้วิธีการทางเลือกที่สองนะคะ ก็ไปบ่มดินไปเตรียมดินกันก่อน ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะแบบปลูกเลยนะคะ ก็ใช้วิธีทางเลือกที่หนึ่งนะคะ ซื้อดินที่เขาเตรียมไว้ดีแล้ว เอามาปลูกได้เลยค่ะ